วันนี้นะคะเราจะมา ตำส้มบักหุ่ง กับรายการ
ล้างคืนแม่ด้วยนะ
กับรายการ
กินกับเป้า
อะไรนะแม่
กินกับเป้าค่ะ
รายการกินกับเป้าวันนี้ กับเมนู
บ้านผ่านมือหน่วยได้บ่
ตำบักหุ่ง เอาตำลูกเพิ่นหลาย
มันปลาร้าเยอะเหรอแม่ก็เลย
ใส่อีกก็ได้
พอแล้วนี่พอดีเลย ถ้ากินซะเด้
คุณแม่ลูกดกเนาะ
ดกครับ
อ๋อเพิ่นอันแดนเซอร์ท่านไหนมากินมันบ่
บ่
โอ้ย
เพราะว่าอยู่มันขึ้นห้องไหม
เอ้า
เฮ็ดแห้งหลายขาเลย
เป็นจั่งซั้น ได้สิโงยติ
ป้าต่างกล่องไทยอีก
เออ
อ่อนลง
เก่งบ่
นี่
เข้ม
ต้องใส่เส้นเยอะๆ
บ่มีอยู่บ่ค่ะ
เพราะว่าเขาเติมมัน
มะละกอนี่นำเข้านะคะ
นำเข้าจาก
อิสราเอล
ชัยภูมินะคะ ของแม่เนตรนะคะ
เตี้ย
แม่เนตรเอามา
อ๋อของแม่เนตรใช่ไหมนำเข้าจากเทพสถิต
ผักหวานปะ
ผักหวานคืออะไร
ชอบหวานไหม
เปรี้ยวหวานเหรอ
เปรี้ยวหวานอร่อย เอาแบบตำอร่อยตำแบบ
ครับสวัสดีครับ
ตำอร่อยแบบเป้าๆ
วันนี้ดำเนินรายการโดยพี่เป้ารัศมี
ไม่กูตักเกียร์ใส่แบบกูดิ
ข้างหลัง แม่
ใส่อันนี้แล้วก็ไปใส่อันนั้นอีกไง
แล้ว
อันนี้พี่เป้านะคะอันนี้พี่ปอบ
เค็มใช่ไหม
อันนี้เป้าค่ะอันนี้รอบเป้า
เอาจานเขาก็บ่มีป่ะนี่
เดี๋ยว
ได้กินข้าวไป
บอก
อันนั้นนะครับกินกับพี่โดงนะ
แซ่บแล้วค่ะ
อยาก
บ๊ายบายค่ะ ค่ะแล้ว
กินกับพระเอก
เดี๋ยวเพิ่งกินข้าวอิ่ม
อุ๊ยเข้มใช่ปะ
แม่นี่
เข้มปะ
เออเลิศเลิศเลิศ
ขาดน้ำตาลมั้ย
เอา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 
หกนะหก หก หกหกหกแล้วก็เจ็ด
เอาไม่ใช่
เข้มไหม ใส่ปลาแดกตูหลายพูด
เตี้ย มันจะได้สี อุ้ยหลายด้วยแม่
หลายอยู่ดิ ห่วยยั่วเลยว่าน้ำก็หลายน้ำไม่ได้ใส่ปะ เพราะมัน
เลิศ
อ้อมบัดนี้ มา
แล้วไป
เร็ว
โอเค